สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดระยองอยู่นะครับ เราจะมาวัดหนองกลับกันนะครับ วัดหนองกลับเนี่ยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดระยองเลยนะครับ สังกัดมหานิกาย อยู่ในเขตปกครองของคณะสงฆ์ตำบลหนอง อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ ตามที่เล่าเล่าสืบกันมานะครับ วัดหนองกลับเนี่ยได้สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันนี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลาผ่านมา สองร้อยสามสิบแปด ปี โอ้ เก่ากว่าวัดละหารไร่ของหลวงปู่ทิมอีกนะครับเนี่ย วัดหนองกลับเนี่ยครับ ได้สร้างโดยพระอธิการคล้ายเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดหนองกลับนะครับ เป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นในที่ดินที่ทายกทายิกาช่วยกันสร้างเป็นที่พำนักสงฆ์ขึ้น ในเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่เศษ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง พระอธิการคล้ายและชาวบ้านมีความเห็นพ้องว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะที่จะสร้างเป็นวัด เพราะเหตุที่ว่ามีลำคลองใหญ่อยู่ใกล้วัด เป็นการสะดวกในการคมนาคมทางน้ำ นายหม่องและนางช้อนประดับผล เป็นชาวบ้านในท้องถิ่นมีศรัทธาถวายที่ดินของตนที่อยู่ติดกับวัดเพิ่มอีกสามไร่เศษ ทำให้ที่ดินธรณีสงฆ์ขณะนี้มีหกไร่เศษ สิ่งก่อสร้างต่างๆได้มีเพิ่มขึ้นเป็นตามลำดับ ในเวลาต่อมานะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระอธิการอิ่มเจ้าอาวาสลำดับที่แปด ได้เริ่มก่อสร้างศาลาการประเรียนไม้เป็นหลังไม้นะครับ และหลังจากนั้นได้เกิดเพลิงไหม้วัด เกิดความเสียหายกันอย่างมาก ทำให้สิ่งก่อสร้างสำคัญสำคัญหลักฐานต่างๆของวัดสูญสิ้นหายไป จวบจนถึงสมัยพระครูเกลี้ยง ธรรมถีโย เจ้าอาวาสลำดับที่เก้า ท่านจึงได้บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัดที่ทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ท่านก็ได้สร้างหอระฆังขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และได้สร้างอุโบสถขึ้นกับกุฏิสงฆ์ขึ้นหลายหลัง วัดหนองกลับจึงได้เริ่มเจริญขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในสมัยพระครูเกลี้ยงนี่เอง และท่านได้มรณภาพลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ทายกทายิกาได้นิมนต์พระสาครมนุญโยจากวัดระหารไร่มาเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่สิบต่อไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่วัดหนองกรับนะคะ ที่จังหวัดระยอง เรามานมัสการหลวงพ่อสาครค่ะ เป็นวัดที่งดงามและก็ศักดิ์สิทธิ์มากของจังหวัดระยองนะคะ
ท่านเป็นลูกศิษย์ของ
ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวง ถ้าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมค่ะ ที่วัดละหารไร่อะค่ะ
ในนี้มีร่าง
เรา ค่ะในนี้มีบรรจุร่างของหลวงพ่อสาครนะคะ
ไหนคะ
ค่ะ เราไปนมัสการหลวงพ่อสาครข้างในกันเลยนะคะ
บาย หลวงพ่อสาครนะครับ มีชื่อเดิมว่าสาครไพศาลี เกิดในตระกูลชาวไร่ชาวนา เมื่อวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โยมบิดาชื่อนายกุ โยมมารดาชื่อนางนิด ท่านเกิดที่บ้านท้ายทุ่ง ตำบลหนองกรับ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองท่านมีพี่น้องทั้งหมดสองคน คือนายอยู่ไพศาลีและหลวงพ่อสาคร ท่านได้เข้ารับการศึกษาเบื้องต้น ประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งแต่เล็กจนโตท่านได้ติดตามโยมพ่อโยมแม่ไปทำบุญที่วัดละหารไร่เป็นประจำ ในขณะนั้นวัดละหารไร่มีหลวงปู่ทิม เป็นเจ้าอาวาส เมื่อไปทำบุญบ่อยๆ ก็พบว่าหลวงปู่ทิมท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระสุปฏิปันโนสงบนิ่งสำรวม ทำให้หลวงพ่อสาครเกิดความเลื่อมใส และหลวงปู่ทิมท่านยังเก่งรอบด้าน เป็นทั้งหมอยาสมุนไพรรักษาชาวบ้าน เก่งกล้าในด้านคาถาอาคม ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เมื่อโยมพ่อโยมแม่มอบถวายท่านให้เป็นลูกบุญธรรมของหลวงปู่ทิมแล้วท่านก็เที่ยวมาวัดละหารไร่ตลอด ชอบไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่แถววัด ใครมีวิชาดีๆ ก็จะไปดูไปลองไปขอเรียนด้วย หลวงพ่อสาครท่านมารับใช้ปฏิบัติหลวงปู่ทิม โดยมากินมานอนค้างที่วัดบ้าง ตั้งแต่อายุประมาณ สิบสามสิบสี่ ปี จนเติบใหญ่ ก็ไปเรียนเรื่องงานปั้นงานดินเผางานศิลปะ ถึงแม้ว่าโยมพ่อท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่ท่านก็ยังมีหลวงปู่ผู้เปรียบเสมือนบิดาบังเกิดเกล้าคอยอบรมสั่งสอน เมื่ออายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปี โยมแม่กับหลวงพ่อก็บอกว่าอยากให้ท่านบวช ท่านก็ตกลงจะบวชให้ ครั้นเมื่อบวชเรียนแล้วได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดละหารไร่ และได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิม เพื่อศึกษาพระธรรม พระวินัย และพุทธาคมอย่างจริงจัง จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ เรียกได้ว่า ได้เรียนกระจ่างแจ้งรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อมีความเชี่ยวชาญในพระคาถาที่เรียนแล้ว ด้วยใจรักนั้น ด้วยใจรักในด้านนี้ของท่าน จึงได้เสาะแสวงหาศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเก่งๆ เช่น หลวงพ่อเพ่ง สาโน วัดละหารไร่ หลวงหลวงพ่อเพ่งเดิมเป็นมหาดเล็กในเสด็จเตี่ย ท่านได้ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า อ๋อ เสด็จเตี่ยนี่คงจะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งได้มีวิชาคงกระพัน อย่างยอดเยี่ยม ได้เขียนอักขระลงเป็นแผ่นบนแผ่นตะกัว ตัวเดียวให้คนทดลองยิงก็ยิงไม่ออก เมื่อหลวงพ่อสาครศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเพ่งอย่างดีแล้ว ก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่ทิมให้ไปศึกษาวิชาจากหลวงปู่หิน วัดหนองสนม ซึ่งท่านก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่หิน ถ่ายทอดวิชาให้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นท่านเดินทางไปศึกษาวิชากับหลวงปู่โสม วัดบ้านช่องจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพระพี่ที่มีอาคมแก่กล้าอีกองค์หนึ่งในภาคตะวันออก หลวงพ่อได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจากบรรดาเกจิอาจารย์ต่างๆ อย่างมากมาย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมา หลวงพ่อสาครเจ้าอาวาสดูแลวัดหนองกลับ ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถของท่านรังสรรค์ผลงานบำรุงศาสนาบำรุงวัด ทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม ฝากไว้ในบวรพุทธศาสนา และท่านก็ยังได้บำรุงปฏิสังขรณ์บูรณะเสนาสนะต่างๆ ที่ชำรุดทรุดโทรมแตกพัง ก่อสร้างขึ้นมาอีกหลายอย่าง และพัฒนาวัดหนองกลับให้สวยงาม หากท่านใดได้มีโอกาสไปกราบท่านก็จะได้เห็นความสวยงามตั้งแต่ประตูวัด กำแพงวัด และหอยัน ล้วนแต่เป็นผลงานที่ท่าน ได้ออกแบบและเขียนแบบเองทั้งหมดด้วยนะครับ กาลเวลาก็ได้ล่วงเลยมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงพ่อท่านเริ่มมีอาการป่วย ลูกศิษย์เห็นว่าป่วยมากอย่างนี้จึงพาไปหาหมอ และทางคณะแพทย์ก็ได้ตรวจพบว่าท่านเริ่มมีอาการป่วยเป็นวัณโรค และการรักษาก็ไม่ค่อยได้ต่อเนื่อง เท่าที่ควร จนสุดท้ายท่านก็ตัดสินใจเลิกเข้ารับการรักษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลวงพ่อท่านได้ซูบผอมลง ผอมลง ขาดสารอาหาร มีอาการไทรอยด์เป็นพิษ เข้ามาแทรกอีก ท่านก็เก็บตัวในกุฏิปลีกตัววิเวกมากขึ้น เข้าใจว่าท่านคงไม่ต้องการให้มันเป็นภาระกับใคร จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกศิษย์มาขอนิมนต์หลวงพ่อให้ลองรับการรักษาดูอีกครั้งหนึ่ง ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ภายหลังเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนเป็นถุงลมโป่งพองเข้ามาอีก และหลอดเลือดสมองตีบเข้ามาซ้ำเติมอีก เนื่องจากสมัยก่อนท่านสูบบุหรี่จัดและฉันกาแฟมาก เพราะต้องตรากตรำทำงานและรับแขกมากจึงทำให้ท่านพักผ่อนน้อย หลวงพ่อสาครเข้ารับการรักษามาตลอด อาการก็ทุเลาบ้าง ทรงตัวบ้าง จนเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาการของท่านก็ได้เริ่มทวีความรุนแรงอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเหมือนกล้วยที่แก่เต็มที่ ธาตุขันธ์ท่านทรุดโทรมลงเร็วมาก ท่านเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวช พักฟื้นอยู่ ออกห้อง ไอ ซี ยู เข้าห้องพักพิเศษ เวียนเวียนออกออกเข้าเข้าอยู่อย่างนี้ ช่วงเข้าพรรษา หลวงพ่อท่านก็พยายามประคองธาตุขันธ์ของท่าน เป็นเพราะการเข้าพรรษาท่านสั่งว่า หากไม่ไหวก็จะนอนโรงพยาบาล แต่ไม่ให้ล่วงเกินเจ็ดราตรีเพื่อไม่ให้ขาดพรรษา หลายต่อหลายครั้ง ท่านได้เคยปรารภกับลูกศิษย์ว่า หากเราตายให้เอาเราไปจัดการที่วัดไร่ หรือวัดละหารไร่ เราต้องการจะกลับไปสู่และไปอยู่กับหลวงปู่ หมายถึงหลวงปู่ทิมนะครับ จวบจนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาประมาณ สี่โมงเย็น ท่านหายใจติดๆขัดๆ และหายใจไม่ออก หมอต้องเจาะคอเพื่อดูดเสมหะที่อุดตันออกมา และในเวลาประมาณ สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ท่านหยุดหายใจ ก็ต้องช่วยปั๊มหัวใจขึ้นมา คณะแพทย์ได้ทำการรักษาจนสุดความสามารถ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตหลวงพ่อไว้ได้ ล่วงเข้าสู่วันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เที่ยงคืน สิบห้า นาที หลวงพ่อสาคร มนุญโย ได้มรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เจ็ด เดือน สิบห้า วัน พรรษาที่ ห้าสิบห้า ครับ
นี่เลย
หมอหนูมีปลามา
น้ำทันไว้
มีปลา
ในน้ำมีข้าว อ่าหนูไปยืนตรงกลางได้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หนูตะโกนเรื่อยๆนี่สุขาค่ะ
สุขาค่ะ
นี่คือสุขานะจ๊ะ โอ้สุขายังสวยขนาดนี้
แต่ละห้องมีที่ดักกลิ่นด้วยนะคะ ลองเข้าไปดูสิคะ
เหรอคะ นี่นักอุเทศน้อยของเรา
ฮะ
นักอุเทศแนะนำห้องส้วมวัดหนองกลับ
โอ้โห สวยยันส้วมเลยนะครับเนี่ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ